ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นหนุ่มขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สุดหัวร้อน ขับรถปาดหน้ารถกระบะตายายจนเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้ลุงกับป้าถูกนำส่งโรงพยาบาล ป้าอาการปลอดภัยแล้ว ส่วนลุงยังคงรักษาตัวอยู่ ไอ ซี ยู ล่าสุดมีการเปิดคลิปอีกมุมหนึ่ง ผบ.ตร.ชี้พฤติกรรมน่ารังเกียจยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นหนุ่มขับรถ บี เอ็ม สุดหัวร้อน ขับรถปาดหน้ารถกระบะตายายจนเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้ลุงกับป้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ป้าอาการปลอดภัยแล้ว ส่วนลุงยังคงรักษาตัวอยู่ ไอ ซี ยู เรื่องนี้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เพราะมีรายงานว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักการเมืองท้องถิ่น แถมพ่อของเขาก็นามสกุลดังด้วยซึ่งหลายคนหวั่นว่าตากับยายอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งเรื่องนี้ก็มีทางกันจอมพลังออกมาเคลื่อนไหวโดยบอกว่าตอนนี้ทีมผมคุยกับครอบครัวตายาย ถูกลูกนักการเมืองท้องถิ่นขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เบียดจนสาหัสเรียบร้อยแล้ว ผมรับปากช่วย ตอนนี้ทีมผมกำลังประกบดูแลความปลอดภัยครับ พร้อมบอกด้วยว่าตรงคอนเซปต์กันจอมพลังช่วยคนลำบากยากจนให้สามารถสู้กับคนนามสกุลดังหรือผู้มีอิทธิพลได้อย่างเท่าเทียม ขณะที่พี่กันจอมพลังยังบอกด้วยว่าเวลามีปัญหายังอ้างพ่ออยู่เลย ยังมีหน้าจะมาลงเลือกตั้งเป็นผู้แทนประชาชน คนแก่ยังไม่เว้น สภาพแบบนี้ประชาชนจะฝากผีฝากไข้หรือเคสนี้ผมดูแลบอกเลยงานนี้ใครช่วยหนูไม่ได้ ตอนนี้ครอบครัวตากับยายอยู่ในการดูแลของผมแล้ว เล่าอะไรให้ฟังเยอะ ตอนเกิดเหตุมีการอ้างพ่อจนชาวบ้านทนไม่ไหวต้องสวนกลับไปหาลูกเทวดาว่ามึงก็ไปตามพ่อมึงมาดิ
ตอนนี้นะครับผมได้คุยกับทางยายแล้วก็ทางครอบครัวเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ผมส่งทีมงานนะครับ ไปดูแลตายายและครอบครัวนะครับ ที่ถูกรถ บี เอ็ม ซึ่งมีลูกนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนขับแล้วเบียดนะครับ ในส่วนของตาเนี่ยจนสาหัสเลย เคสนี้นะครับผมรับปากช่วย เคสเนี่ยตรงสเปคผมมากนะครับนะช่วยคนลำบากยากจนให้สู้กับคนนามสกุลดังเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมนะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันน่าตกใจคือ หนุ่มที่ขับ บี เอ็ม เนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยยังอ้างพ่ออยู่เลยแล้วยังไปมีหน้าลงเลือกตั้งจะไปเป็นผู้แทนของประชาชนคนแก่เนี่ยก็ยังไม่เว้นนะครับแล้วสภาพแบบเนี้ยจะไปเป็นตัวแทนของประชาชนได้ยังไงครับประชาชนจะฝากผีฝากไข้ได้หรือครับแบบนี้แล้วเคสนี้ผมดูแลนะครับบอกเลยว่าใครก็ช่วยหนูไม่ได้นะเอาทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนจบเคสนี้จะจบลงอย่างไรคนจนจะสามารถชนะลูกนักการเมืองได้หรือไม่ติดตามไว้ครับ
พี่กันยังมีการเปิดคลิปอีกมุมของเหตุการณ์นี้พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่าตายายพนมมือไหว้ขอโทษยังไม่หยุดตาร้องเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกก็ยังไม่หยุด แล้วนี่หรือสภาพของคนที่จะไปเป็นตัวแทนของประชาชนความเมตตาอยู่ไหนสิ่งของมันมีค่ามากกว่าชีวิตหรือตากับยายเขาไม่มีปัญญาสู้ถึงเป็นขนาดนี้ถ้าหยุดตัวเองไม่ได้ผมจะช่วยหยุดให้
เข็มโทรแจ้งนะเข็ม ยายเป็นไร ยายมาจากไหนมาจากอยุธยามาจากลำปางหนูถ่ายคลิปมาหนูไหว้ตามยายมาก่อน ลุงลุงเป็นไรไหมลุง
เอาแกลงจากรถก่อน
ไม่เราต้องโทรเรียกตำรวจก่อน คนแก่ขับรถเนาะ
ไอ้บอกกับตำรวจนะ
ไม่เอา
เขาโทรแล้วเขาโทรแล้วเขาโทรแล้วบ่
เก็บของไปเก็บของมียาดมไหม ชนะทำไมมันแบบ
บอกว่าเป็นลูกนายก
นายกไหน
บ้านถูกเทศบาลนายกชลบุรีพี่ไปคุยกับผมเพราะผมบอกให้เขาจอดเขาไม่ยอมจอดยกมือไหว้
ค่ะค่ะค่ะ
เขาเขาเขาไหว้พี่แล้วเขาไหว้พี่แล้ว พี่เขาว่าแต่รถผมเสียหายเขาก็ต้องลงมาคุยถูกต้องไหมครับ ไม่พี่ยังมียังไม่ได้ชนเลย ผมก็เห็น
ลุงชนเขาหรือยังก่อนนะ ลุงชนเขาหรือยังไม่ได้ชนหนูก็ถ่ายหนูถ่ายคลิปมาตั้งแต่แรกคลิปไม่ได้หนูหนูป้าป้าไม่ได้ชนเห็นไหมหนูถ่ายคลิปมาตั้งแต่รถคันนั้นมันปาดแล้ว โทรตามตำรวจแล้ว
โทรตามหมอ
โอ้โห หนูโทรผิดคลิปหนูหนู หนูขับเอาผ่านตามตั้งแต่ตอนที่มันปาดหน้าลุง ไม่ได้หนูขี่รถตามแล้วหนูเห็นเหตุการณ์หนูก็เลยถ่ายคลิปไว้ลุงมากับป้า
พี่เป็นใครเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้จักเดี๋ยวไปโรงพักกับผม
ปาดจนปาดตั้งแต่มาออกมาเลนนั้นแล้วทีนี้รถหนูกำลัง
พี่เสียงเสียงรถจากคันนี้หรือคันนู้น
คันนี้รถหนูกำลังจะออกเลนนู้นพอดีเขาปาดหน้าแล้วลุงแกเบรกไม่ทันแกชี้หน้าด่าลุงมาตั้งแต่นู่นเลยหนูถ่ายคลิปไปตลอดเลยเพราะรถหนูเสียอำผาดตามแฟนแฟนหนูทั้งบีบแตรทั้งอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวดูความปลอดภัยรถ
เรียกพ่อมาดิ
ระวังรถระวังรถ
ตำรวจไปไหนหมด ลุงลุงก็ลุงลงได้ไหมลุง ป้ามาจากไหนป้าป้ามาจากพัทยาเลยลุง กำลังจะกลับบ้านจะกลับพัทยาไป หนูเห็นหนูเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเดี๋ยวหนูจะส่งคลิปให้ บ้านมีเฟซ
ด้านพันตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร ผบ.ตร.เปิดเผยว่าได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เผยแพร่ในสื่อโซเชียลแล้ว และเห็นว่าพฤติกรรมของผู้ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ และไม่สมควรเกิดขึ้นในสังคม ผมเสียใจที่ยังมีคนขับรถแบบนี้บนถนน ถ้ารถคันที่เสียหายมีเด็กเล็กอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นพฤติกรรมเช่นนี้อยู่ในสังคมยาก ฝากประชาชนให้มีสติและเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ในการใช้รถใช้ถนน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ขึ้น ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่สังคมรับไม่ได้ ต้องดำเนินคดีทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด พลตำรวจเอกกิติรัตน์กล่าวต่อว่า ถึงผู้กระทำผิดไม่เพียงแต่ทำผิดกฎหมาย แต่ยังแสดงออกถึงความไร้สำนึกโดยเฉพาะการอวดอ้างสัมพันธ์กับนักการเมืองชื่อดังในพื้นที่ เพื่อหวังให้ตัวเองดูมีอิทธิพล ผู้กระทำผิดยังไม่สำนึกผิด ยังแอบอ้างโอ้อวดไปทั่ว แสดงให้เห็นว่าไม่มีวุฒิภาวะและจิตสำนึกที่ดี ถ้าเป็นลูกชายของผมเอง ทำผิดผมก็ไม่ช่วย ทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมาย ไม่ใช่ทำตัวใหญ่กลางโอ้อวดไปเรื่อยการบังคับใช้กฎหมายต้องเป็นธรรมและเท่าเทียม ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่มีชื่อเสียง หรือมีสายสัมพันธ์ทางการเมือง ทราบว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานจากคลิปวิดีโอ และคำให้การจากพยาน เพื่อเตรียมดำเนินคดีต่อผู้ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู รายนี้ในทุกข้อหาที่เกี่ยวข้อง